การนี้ก็สืบเนื่องจากว่าอำเภอสูงเม่นเองเนี่ยเป็นเมืองที่มีคัมภีร์โบราณมากที่สุดนะครับที่เก็บรักษาไว้ที่ วัดสูงเม่น แต่ปัจจุบันนั้น ต้นลานหรือใบลานที่มันเป็นวัสดุในการทำคัมภีร์ใบลาน เหมือนแบบดั้งเดิมเนี่ย ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วมันมีไม่มากนะครับเนื่องจากว่ามีลักษณะทาง พิเศษก็คือว่าต้นลานเนี่ยเวลาออกลูกปั๊บต้นจะตายก็จะเหลืออยู่ในธรรมชาติไม่จะไม่ค่อยเยอะนะ ผมเองก็ได้เห็นถึงความสำคัญของ ต้นลานซึ่งได้เป็นวัสดุในการที่จะจารึกบันทึกอะไรต่างๆสืบสานภูมิปัญญาต่างๆไม่ว่าสมุนไพรก็ดีการนวดแผนโบราณหรือองค์ความรู้ต่างๆนั้นมีที่มีมาตั้งแต่โบราณเนี่ยซึ่งมันห่างหายไปก็เลยว่าจะรื้อฟื้นโครงการนี้มาได้ทำโครงการ คืนลานสู่แผ่นดินนะครับ โดย
เป้าหมายของเราจะปลูกไว้ที่ไหนบ้าง
เป้าหมายในการทำโครงการนี้ก็จะปลูกในพื้นที่สาธารณะทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอไม่ว่าถนน ถนนหรือว่าสถานที่ราชการ วัดแล้วก็รวมถึง สถานที่ท่องเที่ยว ของของของอำเภอนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บริเวณสองข้างฝั่งแม่น้ำยมนะครับซึ่งขณะนี้ผมเองได้เพาะไว้จำนวนหนึ่งแล้ว แต่เพียงแต่ว่ารอให้ต้นต้นต้นกล้าเนี่ยมันมีความแข็งแรงอย่างน้อยข้ามปีสัก สักได้สักปีหนึ่งแล้วก็อนุบาลไว้แล้วก็ให้แข็งแรงเพียงพอที่จะไป นำไปปลูกในพื้นที่สาธารณะครับผม
เป้าเป้าหมายของเราคืออยากให้อำเภอสูงเม่น กับต้นลานนี่เกี่ยวข้องกันยังไง
อย่างที่ผมนำเรียนไปเมื่อสักครู่ก็คือว่ามันเป็นเมืองคัมภีร์โบราณนะครับเราก็จะสืบสานอนุรักษ์ต่อยอดในการที่จะเพาะให้มันมีต้น ต้นลานเนี่ยอยู่ในพื้นที่เยอะๆนะครับเพื่อที่จะเอานำมาใช้เป็นวัสดุในการที่จะทำคัมภีร์ต่างๆครับ รวมถึงเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยครับเพราะลักษณะต้นสวยครับ
สัมพุทธัสสะ โตภะคะวะติโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสา สุปทาทินังกายกรรมังวา มโน กัมมังมณิ ติเตปทากินาปทา กินาปทากินานิกา วานรปันที่จะถวายก็คือใบลานต้นลานแล้วก็ หลายอย่าง
เมื่อตาตาผู้ข้าทั้งหลายได้ตกแต่งหางในยกยางว่ายามแยงก็อย่าเป็นนิวรณธรรมว่าลูกหลานมาดังกายให้อ่อนนอนในกระทำกรรมอันนักยิงมวยยิงไกลกาหลอนยีวาจาลงมาซ้ำเออหายจากโตโตสาขอสมมาจุอันจุสิ่งสัพพะอย่างอย่างวทานทั้งหลายมวลฝูง
แพร่ ก็ทททแพร่เนาะ ครบเนาะ ครบไหม เออนี่สารลานธรรม
ทำไมรดน้ำเฉยๆนะคะ สูงยาว
ยอดบุญยอดบุญท่านยอดบุญ ใช่ใช่ใช่วันนี้พอดี
ในวันนี้
กุศลทั้งหมด อาจารย์เป็นมา อาจารย์เป็น
สอง สี่สามสี่ หนึ่งสามสองหนึ่ง สี่เข้าบ้านได้หน่อย